มามามาลงแรง ออกแหงตัดกิ่งมากระแซงตัดกิ่งมาองุ่นอยู่วัดลาว กำลังสิเริ่มต้นมาเด้อ คุณคุณป้านี่ก็นั่งเครื่องมาจากเมืองไทยอย่างดีเลยนะมาตัดกิ่งองุ่นซอยเพิ่นอยู่วัดลาวนี่ มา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 เอาบุญน้ำกัน คุณลุงนี่ก็สุดแข็งแรงเลยนะคุณลุงนะ
อืมจะเฮ็ดตามมือตามนี้นะ
<laughs> มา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  กำลัง ถ่ายถ่ายผู้บ่าวน้อยดีก่อน ถ่ายผู้บ่าวน้อยดีก่อนได้ยินว่าไอ้ ไม่ได้ยินเนี่ยนะ
ฟังเล่าฟังเล่า ฟังเล่า